ເຮົາຫຼຽວໄປກໍຈະເຫັນເປັນວິວແບບນີ້.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ตอนนี้ Padubdin อยู่ที่ข้าวเหนียวฟาร์มสเตย์ หลังจากที่ Padubdin ก็เคยมาสถานที่แห่งนี้รอบสองรอบที่ผ่านมาแล้วเนาะ ครั้งนี้ท่านกลับมาอีกรอบนึงเนาะ มาเบิ่งข้าวนากำลังเขียวงามเนาะ นี่จะเป็นข้าวนาแซงเนาะ ก็ของไอทิศิพรเนาะ Padubdin มาหลวงพระบาง แต่ละเทื่อก็จะมาสถานที่แห่งนี้เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่สวยงาม เป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนมาน่ามาแบบว่าเฮาอยู่ในตัวเมืองซะนะ มาพักผ่อนหย่อนใจมาเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศเนาะ อยู่สถานที่แห่งนี้ มาแต่ละช่วงก็จะมีบรรยากาศที่แตกต่างกันไปเนาะ Padubdin ก็เลยว่ามาทุกเทื่อที่มาหลวงพระบาง ก็สุดแล้วหันมาก็จะเป็นช่วงเข้านาปีกำลังเขียวงามสูงแล้วนะ แต่ว่ามาเทื่อนี้หันก็จะเป็นช่วงเข้านาแซง แล้วก็อยู่เทิงหันไอทิศิพรเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนาเนาะ จะไว้กางเต็นท์นอนอหย่างประมาณนั้นเนาะ ก็ผู้ใดอยู่หลวงพระบางหรือว่าอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์ก็มาเที่ยวได้เนาะทุกคน ข้าวเหนียวสเตย์ฟาร์มแห่งนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตาดกองสีอยู่ที่นครหลวงพระบางนี่เนาะ ก็เดี๋ยว Padubdin จะพาทุกคนย่างเลาะเบิงวิวเบิงบรรยากาศอยู่ตามทุ่งนานี่จะเป็นจังไดนั้นไปติดตามชมพร้อมกันเด้อ บรรยากาศตอนช่วงแลงๆเนาะก็จะงามแบบนี้เลย งามมีเสียงกบเสียงเขียดฮ้องนะ อย่าลืมผู้ใดมาเที่ยวหลวงพระบาง มาเที่ยวทางตาดกองสีเนาะ จะมาพักผ่อนมานอนอยู่นี่ก็ได้เนาะ จะมีบริการทางให้เต็นท์นอน มีทั้งที่เป็นเฮือนนอนเลย ก็สามารถมาพักผ่อนมานอนค้างคืนมาแคมปิ้งอยู่นี่ได้เลยนะ ตอนเช้าๆบรรยากาศก็น่าจะงามอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยว Padubdin ก็จะนอนอยู่นี่หนึ่งคืนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าจะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศสถานที่แห่งนี้ว่าจะเป็นจังได ตอนนี้จะพาเบิ่งบรรยากาศตอนช่วงแลงๆก่อนนะ ข้าวเหนียวฟาร์มสเตย์นะ ทางยางเข้าไปหาบ่อนนอน หาบ่อนพักอยู่พู้นจะเป็นห้องพักนะ เป็นหลังเป็นหลังก็พักได้ แล้วก็จะนอนเต็นท์ก็มี นอนเต็นท์ก็จะนอนอยู่แถวนั้น เดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งงามๆแบบนี้เลย อีกประมาณจัก1 เดือนบ่อาทิตย์เข้าสีสูงนี่
แม่น
อี
ประมาณอีกตึงเดือนหนึ่งก็สูงแล้ว
กตืมเดือนหนึ่งเนาะ เขาจะเขียวงามกว่านี้ ก็ช่วงที่ Padubdin จะปล่อยวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่กำลังงามเนาะ เนื่องจากว่าถ่ายไปแล้วบางทีก็บ่ได้เอาลงเลย บางทีก็เป็นเดือนจึงได้เอาลงนะ แล้วก็ผู้ใดสนใจอยากมาพัก อยากมานอน หรือว่าอยากมาเที่ยวชมก็ติดต่อมาได้เนาะ เดี๋ยว Padubdin จะแปะเบอร์ของไอทีสิพรไว้ในวิดีโอนี้ ก็ติดต่อมาได้เลยจะเข้าไปเบิ่งในเพจข้าวเหนียว ຟາມສະເຕແຫ່ງນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ເພິ່ນກໍມີເພຈໃນ Facebook ก็ ติดต่อถามมาได้ว่าช่วงนี้เข้านาเป็นแนวใดเนาะ บรรยากาศอยู่สถานที่แห่งนี้เป็นแนวใดจังซี่นะ อยากจะมาพักอย่างก็จองมาได้เช่นเดียวกัน บรรยากาศงามๆแบบนี้ นี่เป็นหลังเป็นตูบแบบนี้ มีทั้งแบบนอนรวมก็ได้หรือจะนอนเป็น ห้องแยกก็ได้นะ ความจริง เมื่อปีกายเนาะตอนช่วงนาปีหันบ่นี้อาทิตย์เราก็เฮ็ดเป็น นาแหละ แต่ว่าปีนี้หัน นาแซง <laughs> นาแซงเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอาทิตย์บ่ได้เฮ็ดก็เลย จะเป็นบอนไว้ปิกนิก เป็นบอนไว้กางเต็นท์นอนนี่ก็จะมีบอนเขาเจ้าก่อไฟบอนอย่างนี้อยู่แถวนี้ ก็ถ้าเป็นช่วงท้ายอาทิตย์เนาะ ก็จะมีคนมาพักหลายอยู่ แต่ว่ามื้อนี้หัน Padubdin มา บ่แม่นช่วงท้ายอาทิตย์นะพอดีมาแล้วก็มาพักแบบเงียบๆมื้อที่บ่มีแขกมา <laughs> ตั้งใจมาพักแบบเงียบๆนะ พายางเบิ่งสถานที่แห่งนี้ นี่แถวนี้ก็จะเป็นบอนนั่งกินข้าวกินน้ำ ดอนต้นม่วงว่าซั่นบ่นี่มันใส่ชื่อว่า ก็จะมีต้นม่วงอยู่นี่ มีกองเฟืองอยู่นี่ นี่งามๆแบบนี้เลย ทางนี้ก็จะเป็น วิวออกไปหาทางตาดกองสีเนาะ ตาดกองสีจะอยู่บ่อนใด แล้วเดี๋ยวจะพายางลงไปเบิงทางเบื้องฟากพุ่น อันนี้ก็จะเป็นห้องพัก เป็นห้องพัก นี่ตาดกองสีจะอยู่บ่ทันทุกคน ตาดกองสีอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะ ทางนี้ก็จะเป็นวิวไปแบบนี้ ช่วงนี้ท่านก็เป็นช่วงเฮ็ดนาแซงเนาะแต่ว่านาข้างๆนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาแซง ถ้าเป็นช่วงนาปีก็จะงามอีกแบบหนึ่งนะก็แถวนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดนาหมดเลยก็จะเขียวงามอีกแบบหนึ่ง ก็มาแต่ละช่วงก็จะได้บรรยากาศที่แตกต่างกันไปดังที่ Padubdin ได้เว้ามาเนาะ มาช่วงหน้าหนาวก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งโดยเฉพาะตอนเช้าๆเนาะ มาช่วงฤดูฝนก็จะได้ เห็นความเขียวงามของสถานที่แห่งนี้ของสภาพแวดล้อมอ้อมรอบแถวนี้ บริเวณเทิงภูนี่นะแถวนี้มันบ่ได้เฮ็ดนา ก็เอาไว้เฮ็ดสวนน่าจะเฮ็ดสวนอันนี้น่าจะเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง อันนี้ก็จะเห็นเป็นวิวแบบนี้นะเห็นตะเวนกำลังสิตกดิน ถ้าผู้ใดสิมาพักก็มาก่อนตะเวนตกดินก็จะดีนะ มาเที่ยวชมเบิ่ง ก่อนแสงจะหมดนี้จะงามงามเนี่ยก่อนตะเวนจะตกดินนี่นะ จะมีแสงที่สวยงามแบบนี้ ตอนนี้เราถ่ายย้อนแสงได้เนี่ยแต่ก็ยังงามอยู่ สถานที่แห่งนี้ Padubdin แนะนำอีหลี ถ้าผู้ใดต้องการแบบว่ามาพักผ่อน มาเช็คอินมาถ่ายรูปนะ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่มาบ่ยาก ດຽວຂີ່ລົດອອກຈາກຕົວເມືອງຫຼວງພະບາງມາກໍປະມານ 25 ຫຼັກນະ ມາຕາມເສັ້ນທາງທີ່ຈະມາທາງຕາດກອງສີນີ້ແຫຼະ. ພໍມາຮອດບ້ານອູ້ເນາະ ກໍຂີ່ຊື່ມາ ຖ້າເຮົາລ້ຽວຂວາກໍຈະຂຶ້ນໄປຫາຕາດກອງສີເດ້. ກໍຈະງາມໆແບບນີ້ເລີຍ. ດຽວ Padubdin ຈະຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງກັນເປັນຊ່ວງໆເນາະ. ຖ່າຍອັນນີ້ຈະເປັນຊ່ວງແລງ ດຽວກໍຈະພາໄປເບິ່ງຕອນຄ່ຳໆ ຫຼືວ່າມື້ອື່ນຕອນເຊົ້ານະ ໄປເບິ່ງກັນວ່າບັນຍາກາດຢູ່ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ຈະສວຍງາມຂະໜາດໃດ. ຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກດິນ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນວິວຈາກບ່ອນ Padubdin ພັກນະ. ເຮົາຫຼຽວໄປກໍຈະເຫັນເປັນວິວແບບນີ້ ງາມ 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 ມີຂຽດມີຫຍັງຮ້ອງ <laughs> ໄດ້ຍິນສຽງຊັດເຈນເລີຍ ງາມໆແບບນີ້ເລີຍ. ດຽວ Padubdin ຈະໃຫ້ທຸກຄົນຟັງສຽງກົບສຽງຂຽດຮ້ອງຢູ່ເຂົ້າໜຽວຟາມສະເຕແຫ່ງນີ້ເນາະ. ທຸກຄົນ ໃນຂະນະທີ່ Padubdin ໄປຍ່າງເລາະຖ່າຍຮູບຢູ່ນະ <laughs> ຍ່າງເລາະເບິ່ງວິວຄວາມງາມຫັ້ນນະ ອາທິດສີພອນລາວເຮັດກິນວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນແກງໜໍ່ກັບອີ່ຫຍັງກະ ອັນນີ້ອ້າຍເຮົານະ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. <laughs> ໂອ້ ມີເບຍນຳ. ອັນນີ້ຄືອາຫານທີ່ອ້າຍທິດເຮັດສູ່ເຮົາກິນ ຝີມືອ້າຍທິດລ້ວນໆເລີຍ. ມີຫຍັງອັນນີ້ ຕົ້ມຜັກຫວາ?
ແມ່ນແຫຼະ.
ຕົ້ມຜັກກັບແຈ່ວ ມີແກງໜໍ່ນະ ແລ້ວກໍມີຂົ້ວໄຂ່. ໂອ້ ຄັກໆ ແລ້ວກໍງາມໆແບບນີ້ເລີຍວິວ ພຸ້ນນະ ກິນເຂົ້າຊົມວິວແບບນີ້ເລີຍ ຫາໃສບໍ່ມີແລ້ວນີ້ <laughs> ຄັກໆແບບນີ້ເລີຍ. ຕາເວັນຕົກດິນໄປແລ້ວ ຢາກມືດໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າກໍຍັງ ເຮົາຈະກິນເຂົ້າກັນ. ໂອ້ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈອ້າຍທິດ
ຂອບໃຈ
ເຮົາໄດ້ວັນນີ້ນະ.
<laughs> ດຽວເຮົາຈະກິນເຂົ້າສາມັກຄີກັນເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນ 2-3 ເດືອນແລ້ວຕິ. <laughs> ໂອເຄ ໂອເຄ ດຽວເຮົາຂໍຕົວກິນເຂົ້າ ດຽວ Padubdin ຈະຖ່າຍບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆ ມື້ອື່ນເຊົ້າໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງກັນເນາະ. ກໍສຳລັບຕອນແລງກໍຈະພໍສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍຈະເປັນບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆເນາະ Padubdin ຕື່ນມາຢາກສວຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ລືມຕື່ນ ນອນຫຼັບດີໂພດເນາະ ຕື່ນມາເອົາ 7 ໂມງປາຍແລ້ວ. <laughs> ເນື່ອງຈາກວ່າບັນຍາກາດດີ ແລ້ວກໍອາກາດດີນະ ມີສຽງກົບສຽງຂຽດກ່ອມຫູຢູ່ ກໍເລີຍວ່ານອນຫຼັບດີ ຫຼັບດີນະ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິກິນເຂົ້າເຊົ້າເນາະ ແລ້ວກໍກິນເຂົ້າເຊົ້າ ດຽວ Padubdin ກໍຈະເດີນທາງກັບໄປທີ່ນະຄອນຫຼວງພະບາງ ແລ້ວກໍດຽວມື້ອື່ນກໍຈະເດີນທາງກັບໄປທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ. ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງວິດີໂອນີ້ເດີ. ດຽວເຮົາໄປພົບກັນວິດີໂອຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ. ຢ່າລືມໄປຕິດຕາມກັນວິດີໂອຕໍ່ໆໄປເດີ. ສະບາຍດີ.